ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกท่านนะคะ ที่มาใช้ชุดโปรนะคะ1แถม1นะคะ น้องๆที่สนใจนะคะ ต่อผมนะคะ ซื้อมัดแถมมัดฟรีค่าต่อให้นะคะ เชิญได้นะคะที่ร้านผมรักคุณนะคะ ฟรีค่าต่อนะคะ ถูกถูกนะคะ ร้านเราก็มีต่อกิฟต์ต่อนาโนนะคะ แล้วก็ต่อ ฟิลลิงนะคะ น้องที่สนใจนะคะ สอบถามได้ค่ะ ซื้อมัดแถมมัดฟรีค่าต่อให้นะคะ